แชร์ไลค์ข้าดำใม้หน่อยนะโกรธกดไลค์ให้หน่อยสิกดไลค์ให้หน่อยสิไม่ใช่เคใจให้หน่อย Miss Miss Man Friday! Am, All right. the the night, ทางหรอเนี่ไม่ดีอ่ะในเนี well, star star ้ยทำไงดีอ่ะลงไลก่อนไหมยังเห็นกันอยู่หรืเปล่าคะ มรนยาการตกอยู่ไหมอะคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะ ของ กระตุกอะแต่ว่าฉันมีเน็ตแค่นี้อะทำไงดีข้างไหนข้างนี้ได้ปะ้วมันจะเห็นปะ โปรนี่มันแพงที่สุดแล้วนะแต่วันนี้เน็ตแบบราบเค็ม ¡Gracias! No. No. No.